ไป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 แวนไอแวนไอแวนไปด้านหลังอยากโดนจับอ่ะอยากโดนจับจุกอ่ะอยากโดนจับจุกอ่ะอยากโดนจับจุกอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ไล่เคสเราเลยอ่ะเฮีย
ป้าคันนี้อีกแล้วไม่เข็ดเหรอวะคันเนี้ย
คันเดียวมึงจอดช้าๆดิมึงจอดช้าๆมึงค่อยๆดิค่อยๆไปดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราไปลากเขาไม่เดี๋ยวเราไปลากกันในบ้านมาอีกนั่น
เออแค่นั้นนะ เพื่อนโดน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 ด้านขวาไปช่วยดิไปช่วยดิเพื่อนโดนด้านขวา
หมดครับลุงแป๊บนึง
มันยิงมันมันกินยา taser ระวังมึงต้องรีบไปซ่อมรถก่อนเดี๋ยวมันมันมันจะรีบระเบิดบ้านไอ้พวกเนี้ย ซ่อมรถก่อน
ป้ากองหมด
ไปขอกล่องในบ้านนะขอกล่องเพื่อนอ่ะ ไอ้ตัวปีดอันนี้ตัวปีดไอ้ตัวปีดอันนี้ไอ้บอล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 ไอ้หัวหน้าแก๊ง แมนโชว์ไป
หน้าแก๊งเหรอครับเนี่ยโอ้โหมันทำไมไม่เรียกแบบ
ระวังโดนสมัยแถบนะไอ้สัตว์
ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ชนตำรวจเลยโอ้ลากยังไปไม่รอดลุงอันนี้แบบเด็กใหม่หรือเปล่าเนี่ยเด็กมือใหม่ฝึกงานหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไปดูถูก
ไม่ไหวมั้งเนี่ย จับพวงมาลัยยังไม่มั่นเลย
อุ้ย
นั่นเห็นไหมล่ะโดนแล้วน่ะ ไปเปล่าเนี่ยนมไออย่าใจอย่าสั่นเดี๋ยวผู้วาม
อย่ายิงลุงอย่ายิงลุงอย่า
ใหม่ละกัน
อันนี้ตัวตึงเลยนะไอ้แวนที่มึงหนีอยู่เนี่ย
โทษกูป่ะมึงขอโทษกูเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้ชนพี่โดด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยโคตรสุดอ่ะลุงตัวเนี้ยคนไหนบ้านไหนเนี่ยลุงโคตรสุดอ่ะ
ลูกเวง
แกงกันเองยับเลยอ่ะ ผมนี่ลูกเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ชนเพื่อนจน
ไอ้เหี้ยใครปิด
ดูดิ
โอ้
ดูดิ ชนเพื่อนไม่เอาตรงเลย
มึงปิดเอ็มไอกูได้ไง
ขาวปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังกางปีกออกมาพวกกูพร้อมบินเลย
ไอ้เต๋
ครับ
ไอ้บอลอยู่นี่
พี่ติพี่ติพี่ได้ดู
มัน มาขอจบวันนี้เว้ย
พี่ได้ดูคลิปคลิปคลิปกิ้งก่าที่ผมส่งยัง
ไม่ได้ดู
พี่ดูยังคลิปกิ้งก่า
เหี้ยนี่
กิ้งก่าหัวเขียวโง่ๆอ่ะพี่ลองไปดูดิ
เหี้ยอะไรคนอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ขอไอ้ตั้มมาขอผมไม่ได้ยอมอยู่แล้ว
เฮ้ยของจริงว่ะมึงต้องได้อยู่แล้วมันไม่ยอมว่ะ
ผมบอกว่าผมจะไม่พูดคำว่ายอมแพ้ออกจากปากครับ
โอเค
ไอ้ตั้มพูดอย่างเดียวครับถ้ามันจะพูดถ้ามันจะยอมก็ให้มันพูดครับ
ไอ้สัตว์
แล้วก็ไอ้ตั้มอยากยอมให้พูดนะอ่ะรออะไรอ่ะ
ไงเหี้ยไอ้แวน
ลุงลุงจับมือไม่มั่นเลย
อ่ะยังไม่ไปไหนเลยให้เล่นเดี๋ยวไม่ได้หรอเชี่ย
อ๋ออย่าบังอย่างนั้นระวัง
พระใครมันเข้ามาอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้แวนไอ้สัตว์เอ้ยอะไรมึงเนี่ย
ป้ามันยิง
สุดยอดสุดยอด
กล่องกล่องพอไหมครับ
เอากล่องให้แวนหน่อย
โคตรสุด
อยู่บ้านพี่อยู่บ้านอยู่บ้านได้ยินได้ยินอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านยินปะยินปะพี่หลงเอออยู่บ้านอยู่บ้าน
หลงมาว่ะ
มีตีนมีตีนมีตีนอยู่มีมี
หลงไหนอะ
บอลเทสบอลเทส
หลงป่าหรือเปล่าครับหลงป่าหรือเปล่า
อะไรอะไรนะพี่ใช่ใช่ใช่อันเดียว
โอ้เพลงเคี้ยนี่แล้วใครเปิดวะ
อ่ะอย่างผมอย่างนี้เขาก็ร้องตายเลยดิ
อะไรอ่ะ
เขาไม่ร้องตายเลยหรอพี่หลงมาอย่างเงี้ยแบบอุ้มหายร้อยอะไรเงี้ย
หายบอลดิบอลมันร้อง
อยากเจอครับผมชอบพวกตัวตึงๆอะครับมาจัดให้หน่อย ขอทั้งวันทั้งคืนอะ
เฮ้ยจริงเปล่า
ชี้อ่ะ
อย่าดิ้นได้สัตว์
ได้แค่นั้น
ผมว่าอ่ะบาดดีอย่างงี้
ได้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เอ้ยบอลมึงด่าลูกกูให้ลูกกูร้อนหน่อยเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึง
เลยลงเดี๋ยวมึงด่าเดี๋ยวเด็กมันเด็กมันร้องอะไรเงี้ยครับ
ได้ป่ะมึงทำให้ลูก
จับพวงมาลัยยังไม่มั่นเลยอ่ะลุงให้ผมด่าเด็กลุงดูดิจับพวงมาลัยยังเอาง่ายผมขอพูดตรงนะลุงนะ
อ่ะ
เธอจากใจนะขับโคตรโง่อ่ะจริงๆนะอันเนี้ยอันนี้จริงๆเลยขับโง่แบบโง่สัตว์เลยอ่ะแบบเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
ใช่หรอ
เรื่องจริงๆเลยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยดูเหินเหินไม่มีชั้นเชิงเลยแต่เหินอย่างเดียวอ่ะ
ไม่มีชั้นเชิงเลยเนาะ
แล้วเดี๋ยวก็เกมนะครับเนี่ยดูตำรวจเขาตามมาเป็นร้อยอ่ะดูเอาแล้วกันเด้อ
ไปดูกันว่าจะเออหรือเปล่าแบบขับไม่เป็นได้ดี
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวอย่าให้ผมพาลากคืนนะอย่าให้โดนลากคืนนะ
อย่าโดนลากอ่ะอย่าโดนลากเหมือนกันอย่าโดนลากอ่ะอย่าโดนลากจัดเลยแบบเตรียมของมาหายอ่ะแบบทำให้หายทีดิ
ก็เออเออแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ก็อยากอยากเออเหมือนกันไม่เคยเออเลยอ่ะไม่เคยเออเลยนะมึง
ไม่ไม่ผมมองว่าน่าจะเอออยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อะไรคุณเออหรือเปล่า
อันพูดเหมือนแบบขาดสติเลยครับ
คุณขาดสติหรือเปล่าครับคุณขาดสติอยู่หรือเปล่าเนี่ยโดนห่อศพอยู่เนี่ยฮะตัวสั่นเนี่ยตัวสั่นเนี่ยตัวสั่นเนี่ย
ใจผมถึงไง
ใจผมก็ถึง
ไปได้แค่นั้นแหละ
ไม่หลุดหรอกครับคุณอ่ะตำรวจตามผมไม่ทันหรอกผมบอกให้นี่ขนาดขับแท็กนะแท็กแท็กกำๆเลยอ่ะนี่ไม่ได้จูดด้วยเนี่ย
ขับแท็กมาก็ดีอยู่แล้วครับน้อง
ได้จูดด้วยนะครับ
ขับอาร์สามสองผมยังไม่พูดเยอะเลยเนี่ย
อาร์สองกำๆอ่ะนะแบบเอาไว้โชว์โชว์สาวนะ
ตึงเดี๋ยวโอ้โหอยากขับอีกเอ้ยลวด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 เอ้า
อะไรหมอยังไม่รักเลยหมอยังไม่รักเลยอะดูดิหมอ
งานหนักแล้วกูดูทรงแล้วทรงเนี่ยยาไม่กินกินไม่ครบไง เขากินสามเม็ดเช้าเที่ยงเย็นในเวรที่ชัดซัดเจ็ดแปดเม็ดเนี่ยอาการออกไงอ่ะ
ขนาดหมอยังไม่รักเลยโอ้โหตำรวจชนอีก
ขับชนเองครับอ่าไม่ไม่อันนี้จังหวะจังหวะชนตำรวจครับชนตำรวจเองกับมือ
ซ่อมได้ซ่อมได้จอดซ่อมได้จอดซ่อมได้
ไปเลยครับ สวยสวยน้องสวยโง่ดีโง่ดี
จอดซ่อมได้แวนไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจให้ซ่อมแต่ไม่ซ่อมโง่ดีน้องโง่ดีทำต่อไปหนู ทำต่อไป
ผม ไม่ผม fair play อยู่แล้วเมื่อกี้ผมผิดเลนไง
ครับไม่ไม่เขาไม่เรียก fair play ครับแถวบ้านผมเรียกโง่ครับแบบนี้ครับ เกรงใจอะไรโง่โง่รถจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วดิ หน่อยแล้วกันนะครับ fair play อ่ะอยากรู้จริงจะเข้าบ้านหรือเปล่า fair play เขาไม่เข้าบ้านนะ แต่เดี๋ยวโดนยิงแล้วเนี่ย เฮ้ยลุงเด็กมันเต็งลุงไปยิงช่วยมันไหมอ่ะลุง นั่นนั่น fair play นั่น
Go home go home
โอ้ อย่างกำโอ้ เฮียกำเกินไอ้เฮียแค่นี้เข้าบ้านโอ้ ไปแถวเกิน ไหวเปล่าเนี่ยหนู ตั้งหน้าตั้งตาขับใหญ่เลยไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ เนี่ยอีกสักอย่างแรปแรปแรปเอาหน่อยแรปแรปเอาหน่อยดิแรปแรปเอาหน่อยดิแรปเพื่อนเอองั้นแหละเราจะพังแรป แรปเอาหน่อยแรปแรปเอาหน่อยเอาหน่อยให้เด็กมันรู้หน่อย ไอ้บอลมาลายตายยาก
เฮ้ยหน้าขวาแตกหลังซ้ายหน้าหลัง
อ่าอ่าอ่า
เอาหน่อยเออสวยแล้วสวยสวยแล้วอย่างเดียวอย่างเดียว
แตกแล้ว
แต่
ยัง
เอ้
แล้วดิ
ยัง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 
ยยังยังยังเลยครับโอ้โอ้เหลี่ยมจัดเลยโอ้เหลี่ยมจัดเลยอ่ะ
เอายังไม่แตกหรอ
เดี๋ยวแตกไม่หมดเลยอ่ะ
ยังเหลือร้อย
แตกไม่หมดเลยอ่ะเหลือแล้วนึงเนี่ย
จะแตกเป้าแตกกูเด็กหนึ่งเก้าเก้าแปดข้องควยไรมึงทักมากู
เอ้ยเบาเบาน้องเบาน้องเบาเบาเบาตอนนี้ลุงมีกี่คนครับเนี่ยแก๊งลุงอ่ะ
สี่สิบกว่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยอ่ะลุง
ใช่มี เจ เอ็น เค เพิ่มมาเพิ่มไงอีกประมาณสามสี่คน ลองปะเนี่ยงอแงปะเนี่ยงอแงไหมเนี่ย
เยอะไปเปล่า ผมจะงอแงทำไม
อ๋อเหรอ
ผมกลัวที่ไหนอ่ะลุงไปบอกไอ้ตั้มนู่นน่ะ
อ้าวเหรอ
สู้ก็แค่ตายอ่ะลุง
โอ้แค่นี้ก็หลุดแล้วโอ้เครียดว่ะ
เดี๋ยวปีใหม่ไอ้เฉินมาด้วยเด็ไหวปะเนี่ย
ถ้าผมกลัวผมจะมาตีลุงทำไมอ่ะ
เจ๊เจ๊
แล้วมาขอจบทำไมอ่ะ
ไอ้พวกแก๊งที่มันรอไอ้ตั้มครับเพื่อนผมอยากจบน้องมันไม่ไหว
อ๋อ
รู้อยู่แล้วว่ามันจบไม่ได้อยู่แล้วมันบัฟกันไปแล้วอ่ะมันไม่มีทางจบหรอก
ก็ถูกแล้วก็ถูกครับก็ต้องสู้ให้สุดถูกปะล่ะ
ถ้ามันไม่มีคนตายอ่ะ
ก็ต้องสู้ให้สุดถูกปะล่ะ
แล้วครับ เอาสุดอยู่แล้ว ผมก็มีแบบ
แต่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 แก๊งคุณแผ่วเกินแบบไม่เข้ามาช่วยเลยนะแบบหัวหน้าแก๊งโดนขนาดนี้
อืม
ผมไม่ตายครับผมไม่ตายอ่ะผมคิดว่าคุณจะเอาผมเออจริงๆอะนะ
<laughs> มึงคิดว่ามึงจะเอ๋อไหมล่ะ
ไม่เออ
ใช่เหรอ
ผมผมบอกผมน่าจะไม่เออลุง ผมดูจากอาการแล้วอะ ถ้าเป็นลุงลากก็อาจจะมีสิทธิ์ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ลากอย่างเงี้ยครับ ลากแบบโง่ๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะไม่เออครับ เหนื่อยไหมเราอะหลบยางหลบ
ที่ผายไอ้สัตว์
หลบยางไม่ช่ำเลยอะนมไอ้เนี่ยเอาทุกต้นเนี่ย
แต่ขวาน ก็ลน
ทำเพื่อนตัวเองตายอะไรตายกันแบบยับยับยับอะ ไอ้น้องไม่ต้องซ่อมน้องมันชนนิดหน่อยเพื่อนฝุ่น
การชนเกิดขึ้น
ซ่อมเลย
รอชนปะ
ชนชนข้างหลังเขาเหินมาชน
เด็กมันห้าวอ่ะไปซ่อมแม่ลุง
ไอ้เหี้ยแวนไอ้โง่ตกรถไอ้สัตว์
อะไรอะลุงโง่จริงดิขนาดลุงยังรู้เลยว่ามันโง่อะไอเด็กคนเนี้ย
อันยิงแล้วหลังขวาหน่อยหลังซ้ายหน่อย
ครับครับยิงเลยครับยิงเลยครับ
อันนี้ไม่ได้ลุงมาเลยใช่ไหมเนี่ยสมองสมองอะไรเงี้ยลุง
มาแล้วเข้าบ้านว่ะไอ้เหี้ย
ดูดิโอ้ โคตรไก่เลยไอ้เข้าบ้านอย่างเดียวเลย
นี่มีเขาเหินมาชนตอนหลังอะ
ตำรวจไล่สามสิบสี่สิบคันผมยังไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่หรอแสดงว่าโง่ดิ
โอเคครับก็ได้ก็จะถึงทีถึงทีกูแล้วกันนะไอ้หนูแค่นั้นแหละ บนเขาบนเนินอ่ะ
เปลี่ยนใช้สามสี่กูไหม
แรปแรปแรปเอาหน่อยแรปเอ้ยไม่ไม่เอาน้องน้องอย่าขับเชื่อพี่ขับสี่ขับยาก ที่แนะนำนะ
ไอแวนเอาวะ
ขับคันนี้ดีกว่า
ไม่ขับไม่ขับไม่ขับขับแท็กนี่แหละ
น้องน้องคิดดีละ เด็กดี
ให้มันเอ๋อได้แท็กอ่ะ
เออก็ดีแล้วแท็กมันดีกว่าสามสี่สามสี่เองขับมันไม่เอ๋อหรอกเชื่อพี่
อ้าววิลลี่เฮีย
ตอนนี้พวกกู
เมื่อกี้มีมีหวังอะไร
เสียงเพลงมาจากไหนอะเบาเพลงหน่อยได้ปะ
เบาเพลงหน่อยดิปิดเพลงหน่อย
เมื่อกี้ไอ้หวังมันมาเอาผม
ใช่ใช่
แต่ผมเอามันแทนเมื่อกี้
ใช่เหรอแหกปากว่า
หวัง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 มึงมึงหรือเปล่าเพื่อนหวัง
รถมึงหายบิลลี่
หวังหวังมึงเป็นหอดักแด้หรือเปล่าเพื่อน
นี่ตามไปนี่
เจอมันเจอมันหน่อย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 
มึงไม่หนีนะไอ้โง่
สวัสดีหลงเตรียมรถดิ ไปเตรียมรถไปดิ
แล้วมึงจะมา
เที่ยวไหมเที่ยวไหมเที่ยวไหม
เฮียตำรวจยืนรออยู่
มีแต่เซนโตโน่กับ
ให้ให้ไอ้หลงอุ้มไปดิเอาแท็กไอ้พี่แท็กมาดิเดี๋ยวว่าแท็กให้
ได้ได้
หาแท็กให้
เจอนะหลายวัน
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
พี่เรียกอะไร
ว่าไงบอล
แปดสองศูนย์
สบายใจได้สบายใจได้กำเชื่อกูกำ
ไม่มีกล่องซ่อมอ่ะ
ไอ้หลงมันบอกมึงกำไอ้หลงมันบอกมึงอุ้มไม่อุ้มไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
รถในรถในรถไม่กล่องในรถไม่กล่องในรถไม่กล่อง
แรงมาก
ไปก็เราไปเอาเพื่อน
เชื่อกู
ใช่ใช่
คุณด้วย
บินหลงจัดเฮีย
คนนี้ที่กระทืบเราไงรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
หรือเอาไปเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวพี่ รถมีกล่องพี่หลงเอาเอาเตรียมไว้ก่อนก็ได้
ผมจำได้แล้วลุงผมจำได้แล้วลุง
มึงเคยโดนจากที่โดนใช่ไหม
ผมเคยเจอเขาอยู่ครับคนชื่อหลงอ่ะ
นี่ไม่ได้นี่
ใช่เหรอ
ผมแค่เผลอไปเจอรถอยู่ข้างถนนแล้วไปบอกว่ารถรถปู่แม็กแล้วเขากระทืบ
ไม่
ไปดูห่อมากมาห่อให้หน่อยดิ
ใช่เหรอ
ผมไปเจอรถเขารถอะไรไม่รู้สีขาวอ่ะผมก็ตั้มอ่ะ
อ่า
เลยเอามาขับแล้วเขามาเจอผมเขาถามว่าเอามาจากไหนผมบอกรถปู่แม็คให้มาแล้วเขากระทืบผมสองคนเลยอะลุง
เหรอ
นี่แหละ
อะไรเนี่ยไอ้เว
เขาไม่เล่นเลยอ่ะเขาไม่เล่นเลยอ่ะ
จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
ออกทางมึงออกทาง
น่าเบื่อว่ะจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย เข้าทำไมวะไอ้น้อง
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้เขาฉลาดจัดเลยนะเขาดักทางออกเลย
เออ
โอ้
ฉลาด
เข้าบ้านอะไรบ้านอะไรอะไรอย่างเดียวเลย
เอากล่องซ่อมหน่อยดิ
เปล่า
เขาฉลาดจัดเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอากล่องซ่อมให้แวนหน่อย
อย่างนี้เราก็ออกไม่ต้องออกบ้านเลย
บอกอะไร
นู่นไหนให้แวนอ่ะ
แวนแวนบอกอะไร
หกสองสี่หกสองสี่
มึงเหินออกก็ได้แวนไอ้เหี้ย
เมลอนเสร็จยังอ่ะน้อง
มึงเหินเป็นไหมเนี่ย เหินกงอ่ะเหินครอบอ่ะ
ขอถุงศพหน่อย
ออกหน้าออกหลังครับ
ลุงทำออกมาแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวหอยหวังแป๊บ
ครับน้องหน้าหน่อยเปิดประตูหน้าหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้หวังไอ้หวังเพื่อนหวังมาไหมอ่ะ
ออกเลยครับไปไปไปเรเบลก่อน
บอยหอยัง
ออกเลยออกเลยครับ
ยังยังยัง
เป็นสิบสิบเคสเลยเฮียมันมาจากไหนกันวะเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็บอกแล้ว
โอ้ชิบหายเลย
ออกอะไร
สวยน้องสวยสวยเหินออกแบบนี้ถ่ายถ่ายย่าออกถ่ายย่าออก ไอ้น้องมึงมึงมามึงถูกแล้วมึงแกลงน้ำลงน้ำน้องลงน้ำสวยสวยน้องสวยสวยน้องชายสวยสวย มึงแม่งโคตรตึงเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เคยเจอใครตึงขนาดนี้เลยอย่างโง่ไอ้โง่ตายล่ะควาย เอาก่อนลุงลุงเอาควายมาลากผมแบบนี้ผมชอบลุง บ่อยๆเลย สวยสวยสวยลวดสวยสวยลวดลวดจับด่วนลวดจับด่วนลวดจับด่วนลวดยิง
มาช่วยแวนเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิมึงเห็นเปล่าไอ้เหี้ย ฮัลโหล
ลวดเอาดิลวด
ข้างบ้านซ้ายบ้าน
ไอ้เหี้ยเอาหน่อยดิมึงยืนทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตีหน่อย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 
ลงลูกทอง
สวย สวยสวยสวยลวดสวย
เอาเลยเอาเลยเอาตำรวจเลย
ลูกซองยัดลูกซองยัด ลูกซองนี่ลวดโอ้
ถอยไปรถอ่ะเดี๋ยวมันฆ่ากู
ไม่ดั่งใจสักอย่างเลยชีวิต
เฮ้ยใครมี เอ บี ซี บ้าง
ไปดูลูกรัวเป็นผีน้ำนองอ่ะเป็นผีน้ำนองไปแล้วอ่ะผีน้ำนองอ่ะ
เฮ้ยใครมี เอ บี ซี บ้างขอ เอ บี ซี หน่อยจุก
มีลุงมีมีลุง
ขอด้วย
แจ็คเลขอะไรครับ
เออเลขหนึ่งสองแปดมึงฝากศพหน่อยดิไอ้เหี้ย
ไม่อะลุง
ไอ้เหี้ยแวนขับรถตกน้ำไม่สัตว์
โอ้ยเหี้ยสภาพ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงดูด้วยมึงขับรถต่างถิ่นน่ะไอ้เหี้ยเขาห้ามขับรถเร็วไอ้แวน
ไอ้แม่ง ไอ้เหี้ยขาบอดเอาไว้ข้างหลังบ้านวะ แม่งเอ้ย
ไม่ไม่ไม่เห็น
ข้างหน้าดิ ข้างหน้านี่